ครับก็ เรื่องราวกีฬาเนี่ยในรอบสัปดาห์เดี๋ยวเราจะย่อมาให้
อืม
นะฮะจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นการประกวดประกาศรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา
ครับ ครับผม
การพ่ายแพ้ของน้องเมย์ใช่ไหมกับรีซูรี
ครับใช่ ตีที่อังกฤษนะอืม
ใช่อออิงแลนด์นะฮะเป็นยังไง
<laughs> คราวที่แล้วถามผมว่าต่อยที่ตีที่ไหน
เอ้า <laughs> อออิงแลนด์มันก็คงตีที่อังกฤษนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องราวอะไรของวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยเราไปตะลุยกีฬาทั่วไทยกันเลยครับ ครับก็ทุกๆปีเนี่ยก็จะมีหน่วยงานองค์กรต่างๆไม่ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานเพื่อประกาศ
อืม
เกียรติยศเกียรติคุณความสำเร็จของนักกีฬาและคนในวงการ
ครับ
นะครับอย่างสมาคม
เชิดชูเกียรติครับ
ผู้สื่อข่าวกีฬาเนี่ย เขาเรียกว่าวันนักกีฬา ยอดวันกีฬาแห่งชาตินะฮะไม่ใช่วัน
อ่า วันนักกีฬายอดเยี่ยม
นักกีฬายอดเยี่ยมนะฮะถ้าวันกีฬาแห่งชาติวันที่ 16 ธันวาของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับผม
ก็มีคุณศิวดลชวลิตปรีชาท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นนายกสมาคมแล้วก็มีการประชุมกันไป
อืม
2-3 ครั้งละ
ครับผม
นะฮะ
อืม
แล้วก็งานเนี่ยจะมีวันที่ไหร่เบนรู้ไหม
26มีนา
วัน
ก็ใกล้เข้ามาละ
นี่ครับ คุณศิวดลกับ
นะครับ
คุณเรอภพโสรัตน์เลขาครับ
อื มครับ
หัวหน้าข่าวกีฬาของเดลินิวซึ่งคุณสมชายเนี่ย
ครับผม อืม
รักมาก
ครับ
นะฮะก็ประชุมสรุปแล้วตัวเต็งจ๋าเนี่ยจัดที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เขาว่าผู้ชายเนี่ยจะมีพี่ตุ๋ยนะครับคุณศิวดลชวลิตปรีชาจะมีฉัตรชัยสาสกุล
ครับ จะใช้บุตรดีโอ้
นะ บุตรดีนะโอ้ถ้าไม่แก้แย่เลย
ตกใจหมดเลย
ฉัตรชัยบุตรดีเนี่ย
ครับ
ดรีกีเหรียญทองแดง รายการ World Championship แล้วก็เจ้าของเหรียญทองซีเกม
ครับ
นะฮะนี่ครับที่ซีเกมล่าสุดที่กรุงเนปิดอร์
อืม อีกคนถึงที่น่าสนใจก็คือเจ้ามิว
มิว
จิรพงษ์มีนาพระ
ใช่3 เหรียญทองซีเกม
อืม ครับ
นะฮะก็ลองดูครับเพราะว่าฉัตรชัยเนี่ย ถือโอ้ยมีเนชั่นแมนอยู่ขวามือด้วยนะครับ
อ่าสนับสนุนนะครับ
ดูตอนนี้ปัจจุบันต่อยแบบโอ้โหต่อยแบบถอด head guard นะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
ฉัตรชัยนี่ถือว่าเป็นมวย เกรด B นะฮะ
อืม
B บวกแล้วตอนนี้กำลังพัฒนาขึ้นไปเป็นเกรด A หรือระดับโลกนะครับดูการต่อยครับโอ้โหสวยงามครับ
ครับ โอ้ย โอ้โหย
ต่อยกับสิงคโปร์นะฮะ
นี่น็อกได้เลยนะครับโดนอย่างนี้โอ้โหเนี่ย
ซึ่งถือว่าเป็นมวยที่ไม่แข็งแกร่งนักนะฮะก็คงต่อยเป็นพระเอกได้ครับแต่เอเชียนเกมก็ไม่ง่ายสำหรับเจ้าสด
ครับ อืม ครับผม
นะฮะ ขณะเดียวกันผู้หญิงคงเป็นใครไม่ได้ครับโอ้โหดูจังหวะต่อยครับโอ้โหต่อยข้างเดียวเลยครับแม่บัตรโอเฮดอัปคัต
อืม
1-2 นี่คนนี้ครับน้องเมย์นะฮะ
ครับ
ผลงานของแกก็ไม่ต้องพูดถึงแชมป์โลก
ครับผม
นะฮะแล้วเข้ารอบรองชนะเลิศรายการ All England
ก็ชิงทั้งเข้าชิงทั้งในส่วนของกีฬาอาชีพแล้วก็สมัครเล่นนะฮะ
ครับ
ก็ต้องได้สักอันหนึ่งอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อืม
นี่ก็โอ้โหมีการหลอกหน้าไม้ด้วยนะครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ย แบดมินตันสนุกมากนะครับเกมชิงไหวชิงพริบกันนี่หลี่ซู่รุยมือหนึ่ง
อืม ครับ
คู่ปรับกันตลอดกาลแล้วนะครับ
โอ้ หน้าแจ็คมากเลยนะครับอืม
อ้าว หน้าหมวยสิ
อ่า <laughs> ครับ
อย่าไปพูดนะเดี๋ยวเหยียดผิวชาวจีนทั้งแผ่นดินเดี๋ยวเขาโกรธนะฮะ
<laughs> สู้ เขาเก่งอยู่อืม
ครับ อ้าวนี่ครับหลี่ซู่รุยนี่ ไร้เทียมทานโอ้โหลูกที่เอาออกเยอะเล้ย
โอ
โค้ชบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกมาโดนแน่
<laughs> ครับ อืม
นะฮะ งานนี้เนี่ยล่าสุดน้องเมย์เพิ่งไปแพ้มาแต่ก็บาดเจ็บด้วยนะครับเดี๋ยวเราคุยเรื่องน้องเมย์กัน
ใช่ ครับ อืม
ยังมีเรื่องราวของน้องเมย์ส่วนอินชอนเกม
ครับ
นะครับหรือเอเชียนเกมครั้งที่ 17 นะฮะ
อืม 19กันยา
เร็วเร็วมากเลยนะ
ถึง4 ตุลาครับ
จะถึงละ
อืม
นะฮะหลี่หมิงมาทำข่าวครั้งแรกๆเนี่ยเอเชียนเกมครั้งที่ 11 ปี
อืม
2533 ที่กรุงปักกิ่ง
ครับ อื
ตอนนั้นไม่ได้ไปทำข่าว
ม ครับผม
นะฮะยังทำข่าวใหม่ๆ
อืม
อีก 4 ปีต่อมาก็ฮิโรชิมานะครับญี่ปุ่นปี 2537 นะฮะตอนนั้นก็ไปละไปสังเกตการณ์
ญี่ปุ่นอืม ครับ เออ ครับผม
นะฮะปีนี้ก็พอจากนั้นอีก 4 ปีก็
อืม
เมืองไทย
อ่า
บางกอกเกม
ครับ
นะฮะปี 2541 นะฮะพอ
อือหือ
45 เนี่ยเกาหลีจัดอีกละที่เมืองปูซาน
อืมปูซาน
นะครับ พออีก 4 ปี 2549 ไปที่กาตาร์
ครับ อ๋อ
นะฮะ
อันนี้มีประเด็นเยอะเลยนะที่กาตาร์ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
อืม
นี่ก็ พออีก 4 ปีก็กวางโจว
ครับ
นะฮะ
อืม
นี่เร็วมากเลย มาถึงแล้วอินชอน
อืม ครับ
นะอินชอนเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ ตอนที่เขาเสนอตัวแย่งกับ มี2ประเทศก็คือ
มีอินเดียใช่ไหม
อินเดียกรุงเดล
อืม
นิวเดลีเรียกยากนิดหนึ่งเขาเสนอตัวตอนแรกเนี่ย
นิวเดลี อ่าครับ
ชาติสมาชิก
อืม
ของ OCA เขาก็อยากจะให้อินเดียจัดเพราะว่าโซนของเอเชียใต้ตรงนั้นนะ
ครับ อืม ครับ
ฮะยังไม่เคยจัด
อืม
นานแล้วนะไม่ได้จัดขณะเดียวกัน
อืมแล้วเกาหลีเพิ่งจัดมาไม่นานนี้เองอืม
อินเดียก็เป็นประเทศแรกที่จัดเอเชียนเกม
ครับครับ
นะฮะแต่ว่ายุคปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนละเพราะว่าหนึ่งนักกีฬาเยอะชนิดกีฬาก็เพิ่ม
อืม ครับ
แล้วปัญหาก็คือถ้าชาติเจ้าภาพเนี่ยมันไม่พร้อมเนี่ย
อืม
มันจะยุ่ง
ครับ
นะเลยมีการเขาเรียกอะไรพิจารณา
ครับผม
ความพร้อมของสองประเทศ
อืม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 
ไปไปมามาครับอินเดียเสียงดีครับแต่ไม่มีคะแนน
ครับ อ่าเสียงดีมีตังค์
<laughs> ไม่มีตังค์ด้วยอะ อินเดียนี่มันไม่มีตังค์แล้วเขาบอกว่ารายงานบอกว่าก่อนการประชุมเพื่อเลือกนี่นะ
ครับ
ของเกาหลีเขาเอา
อืม
บริษัท ตอนนี้ก็มีพวกดังๆนะฮะแล้วก็พวก
แซมซัง เจดอง
อะไรอย่างเนี้ยนะรถยนต์ของเขา
ครับ
ฮุนดุงฮุนดีเนี่ยนะฮะ
ฮุนดีซันแยง
แล้วก็โสมเกาหลีตังกุยเป็ดนะฮะ
ตังก๋วยจับอืม
ก็มาถึง
ครับ
แจกให้กับ
อืม
ทุกคนเลยมาลูดชุบชุบมาพิมพ์กัน
ครับผม แท็บเล็ตแท็บเล็ต
เหมือนกับว่าเอาไปซ้อมแต่จริงๆเขาแบบคงน่าจะให้อ่ะ
อืม ครับ
นะฮะ
แจกแท็บเล็ต
ส่วนอินเดียครับ
อืม
แม่เอาสโลงมาให้นะฮะ
เฮ้ย
แล้วก็โรตีมากินใส่ไข่มาให้นะฮะ
โรตีโรตี เออเพิ่มงูเข้าไปหน่อย
โอ้โหแล้วใครจะได้ใครจะได้ครับเบนจะเลือกใครเกาหลีก็เลยลอยลำได้อีกอินชอนนะทั้งนี้น่าเบื่อมากเกาหลีนะแต่ว่าต้องยอมรับเขา
อืม <laughs> ครับครับผม ใช่ครับใช่
คือเสถียรภาพการบ้านการเมืองและเศรษฐกิจ
พร้อมกว่าเยอะ อืม
มันทำให้ ชาติสมาชิกเนี่ย
ดูเอี่ยมอ่ะ
เขาก
อืม็
ต้องเลือกอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดเรื่องอินเดียแล้ว
อืม
ไปมาไม่พร้อมแล้วยุ่งเลยนะ
ครับผม
วุ่นวาย
ใช่
อันนี้เป็นเหตุผลแน่เล่าซะยาวเรามีการประเมินโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะท่านบิ๊กหนุ่มผู้ว่ากนกพันธ์จุลเกษมเป็นประธานคณะกรรมการเตรียมนักกีฬา
อืม ครับ
งานนี้ก็ประชุม โดยให้คุณณัฐวุฒิเรืองเวชนะฮะไม่ใช่ใส่เกลือนะฮะ
<laughs> อย่าเล่นนะไม่เอานะ
ก็ประชุมแล้วก็มีการประเมินว่าเราเนี่ยจะเตรียมความพร้อม
อืม
ให้งบประมาณเก็บตัวแล้วนะ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างสมาคมกีฬา
อืมอืมอืม
คิดว่าควรจะได้สักกี่เหรียญเบน
ก็ต้องมากกว่าเดิมอะอันเดิมเท่าไหร่นะ10ใช่ไหม
อันเดิม 11นะฮะ
11เนี่ย ขอให้มากกว่าเดิมสักนิดนึงก็พอใจละ
ก็ประเมินแล้ว เอาสัก 17นะฮะ17นี่ก็อาจจะบวกลบ
อืม ก็เยอะอยู่นะ17นะ
17ก็ถือว่าเยอะนะฮะ
ครับผม สัก15เอาครึ่งครึ่ง
15 14เอา14 15แล้วนะฮะแต่ว่าก็พูดตรงๆนะได้สัก10ก็เฮงแล้วนี่เป็นการเอาภาพเก่า4ปีที่แล้ว4คูณ100
คนละครึ่งทาง ครับ อืม อืม
เมตรหญิงของเรานะครับ
ครับ
คว้าเหรียญทองไป นะเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่เราได้ นี่ถ้าพูดตรงๆเนี่ย4คูณ100เป็นการวิ่งที่เป็นไฮไลท์มาก
ครับผม
นะจุด ที่แตกต่างก็คือการรับไม้
อืม
นะฮะใครจะทำได้ดีกว่ากัน
ใช่ใช่
นะฮะ
โดยเฉพาะไม้สุดท้ายนี่ตื่นเต้นมากเลยฮะ
โอ้โหทุกจังหวะแล้วครับ
ครับ
ความสัมพันธ์กันแล้วก็บางทีจะเรา ต้องอันนี้ครับมาใคร คือจังหวะมันต้องวิ่งแบบ take off ไปกำลังพุ่งแล้วก็คนนี้ก็มาถึงพอดีเลยไง
ใช่
เราดูดิครับเฉียดกันแม่39ครับ
โอ้โห แซงไปเลยนะครับอืม
โอ้โห อ่ะก็ลองดูครับ ว่าเราจะได้จากกรีฑาทีมผลัดอีกหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับโอ้โหนี่ฮะ
เท่ากับที่ กีฬาหลายกีฬาที่ไม่เคยได้ก็ต้องช่วยกันด้วยนะ
ดีใจ ครับผม
แบดมินตันนะฮะ
อื
ปีนี้ต้อง
ม
ทำให้ดีนะฮะเพราะว่าน้องเมย์ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็
ยกหนักเป็นไงฮะ
ยกน้ำหนักก็ต้องเพิ่มมา
อืม ครับ
นะตะกร้อก็ห้ามพลาดนะครับตะกร้อ4อีเวนต์เนี่ยต้องได้4เหรียญทอง
อ่า ครับ
ของทีมผลัด4คูณ100ชายปีนี้เนี่ยยังเป็นรองเพราะว่าเด็กใหม่เราขึ้นมา
อืม ฮะ
นะฮะ แล้วก็ นี่ครับ
ดูฝ่ายชายบ้างนะครับ
ฝ่ายชายแม่
อืม
ดูครับเหลียวเขาห้ามรับเกินด้วยนะฮะถ้าเกินคุณฟาวนะฮะ
เออ มีเส้นของเขาอยู่
โอ้โหแล้วก็วิ่งดูไม่ออกเลยครับ นี่ครับจังหวะสุดท้ายครับใครจะดีกว่ากันครับ
อืมนี่ครับ
โอ้โห ควบกัน
โอ้โห
ตัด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 ของเรา
แบเบอร์แบเบอร์
แม่ของเราได้เหรียญเงินนะรู้สึกผู้ชายนะ
ครับนี่จากจีน
จีนครับ
ครับ
จีนญี่ปุ่นแข็งมากนะครับทีมผลัดของเขา
อืม แข็งแน่นอนครับเพราะว่าเขามีนี่ไงแก้คูไง
นะฮะ เอาเหรอโอ้โหเสื้อใส่แก๊กครูมาได้เลยมิง
อืมครับ ครับผม
อาจารย์ทศพรตาทิพย์ให้มาตัวนี้
โอ้โห เอออาทิตย์
ต้องใส่ประจำอ้าวเหรอฮะมีหลายตัวนะฮะ
เปลี่ยนลายทุกอาทิตย์เลยนะครับอืม ครับ
ก็เรียบร้อยกันไปว่าติดตามดูอีกไม่กี่เดือนถึงแน่นอน
อืม ครับผม
พูดถึงน้องเมย์แล้วดูว่าแพ้หลี่ซื่อหรุยในออลอิงแลนด์รอบรองชนะเลิศ แบบไหนเพราะว่าเซตแรกนี่สูสี
ครับ
นะฮะแต่พอเซต2นี่เจ็บ
ใช่ ใช่ก็จริงๆเจ็บมาตั้งแต่รอบที่แล้วแหละแต่ว่าก็ฝืนมาตลอด
พอ